อโชสวัสดีครับเพื่อนๆชาววิชาเกินสัตว์โลกอ่าเห็นมือพี่เยียแบบนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเป็นคลิปที่ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับรู้กันอยู่แล้วนะว่าเป็นคลิปที่ขโมยตังเมียมาซื้อของเล่นรีวิวเนี่ย <laughs> สำหรับใน อี พี นี้เราจะมาแปลกหน่อยนะครับกูเบื่อบันไดและกูขอนอกใจบันไดมา TakaraTOMY แล้วกันนะ <laughs> รอบนี้ไม่ใช่แมลงนะครับแต่ว่าเป็นเซตของสัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะนะเป็นเซตครบชุดของเก่าเก็บกาชาปองของ TakaraTOMY เมื่อประมาณโอสองสามปีที่แล้วนะครับอันนี้มีสองเซตนะในนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันดีกว่ามาดูกันนะว่ายี่ห้อนี้เจ็บแมวเหมือนบันไดเปล่าของโทมี่รอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นกาชาปองลูกละสามร้อยเยนนะครับไม่แพงเท่าของบันไดนะอ่าแต่ก็คุณภาพก็น่าจะคับแก้วพอๆกันแหละเนาะข้างในเนี่ยจะเป็นปูกล้ามดาบแล้วก็มีกุ้ง crayfish แล้วก็มีเจ้าแมงดาทะเลนะครับเป็นมินิกาชาปองนะมาเดี๋ยวกูแหกให้ดู นี่เลยคุณแมงดาทะเลแยกหัวกระหางนะครับเฮ้ยข้างในคลีบมันโอ้โหมี texture สามารถขยับได้ด้วยเออก็โอเคนะถือว่าเก็บรายละเอียดโอเคเลยแหละอืมชิ้นส่วนหัวหางให้ต่อแก้เซ็งด้วยนะครับดูอ่าโอเคไม่ไม่ได้ต่อยากอะไรหรอกเด็กอนุบาลก็ต่อได้แหละนี่ไงแมงดาทะเลนะครับอ่าสีสันสวยงามโอเคเลยแล้วก็สามารถขยับข้อต่อได้ตามเหมือนตัวจริงเลยนะครับสำหรับ texture นี่ก็เป็นยางๆเป็นแบบเออไม่ได้แข็งอะไรเหมือนพลาสติกจ๋านะครับมันก็รู้สึกว่ามีความยืดหยุ่นมีความทนทานอยู่แหละนี่โอเคนะแมงดาทะเลตัวแรกผ่านครับตัวต่อไปของเซตนี้นั่นก็จะเป็นกุ้ง crayfish นะครับแต่ว่าโอ้โหมันแยกมาหลายชิ้นส่วนเหลือเกินกูสงสัยว่ามันคืออะไรนะมามาดูกันดีกว่ามาอ่าก็ก็มาเป็นกุ้งทั้งตัวนั่นแหละ <laughs> แต่หนวดแม่งใหญ่ไปหน่อย <laughs> พลาสติกแบบนี้มันทำหนวดเล็กๆไม่ได้เนาะทำไมไม่ทำเป็นเส้นไนลอนเหมือนของบันไดเอาวะเออติดกันด้วยหนวดแม่ง <laughs> โอเคแล้วเราชิ้นส่วนที่เหลือข้างล่างมันคืออะไรวะเนี่ยไหนมาดูดิอ่าอ๋อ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 เฮ้ยอันนี้ส่วนหาง แล้วก็มีก้ามเนาะแล้วก็มีอ๋อมีหัวด้วยมีก้ามอ๋อเอามาประกอบโอเค
Okay.
คงจะประมาณ concept แบบกุ้งลอกคราบได้อะไรเงี้ยมั้งเนี่ยเห็นไหมใส่หางเข้าไปใส่หัวใส่ส่วนหัวเข้าไปได้นี่อ่ะไม่ไม่ทำไมไม่ลงล็อกวะอ๋อโอเคกด กดกดปุ๊บโอเค อ่าแล้วพอยัดแท่งกล้ามเข้าไปเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่า complete แล้วนะครับตัวนี้ก็ถือว่ามีเทคนิคมี texture มีอะไรให้ลุ้นกันนิดๆหน่อยๆก็โอเคนะนี่กุ้ง crayfish แบบลอกคราบได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้มากได้ไม้ก็เอาไว้เล่นแก้ขัดได้แหละเนี่ยเห็นไหมเออสวยอยู่สวยอยู่โอเคกูจับมารีวิวตั้งสองตัวแล้วกูลืมให้ดูใบปิดเลยอันนี้นะครับอันนี้คือใบปิดของเซตนี้นะเห็นไหมมีปูกล้ามดาบมีกุ้ง crayfish แล้วก็มีเจ้าแมงดาทะเลนะเห็นไหมเออทุกตัวมีเทคนิคมีลีลากันหมดเลยนะครับ มามาถึงตัวที่กูอยากได้สุดของเซตนี้ละไอตัวนี้เนี่ยทำให้พี่เยียกดซื้อมาเลยนะครับเพราะพี่เยียไม่เคยเห็นปูกล้ามดาบของยี่ห้อไหนทำเลยนอกจากโทมี่นี่แหละอ่าโอเคโอ้โห ลูกตาเปิดพับได้เนี่ยโอ้โหแค่นี้กูก็ประทับใจละ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ต่อกล้ามเข้าไปแล้วก็ถือว่า complete แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้พี่เยชอบตรงที่ลูกตาเนี่ยมันเลื่อนได้เห็นปะนี่เก็บได้เห็นไหมเหมือนกับตัวจริงเลยนะเหมือนกับปูกล้ามดาบตัวจริงๆเลยที่มันเก็บลูกตาเข้าไปในกระดองได้เห็นไหม <laughs> ส่วนลูกกล้ามมันนี่ก็เล่นอะไรไม่ได้มากนะเพราะมันหลุดง่ายเหลือเกิน <laughs> เอาไว้ตั้งโชว์นะครับไม่ได้เอามาเล่นอะไรได้มากเนาะ balance ก็ไม่ค่อยดีด้วยแม่งกล้ามมันหนักเราข้ามไปดูอีกเซตหนึ่งเลยนะครับไปเร็วๆกันเลยเนาะมันยังมีอีกหลายตัวให้รีวิวกันนะมาดูใบปิดกันก่อนนะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยจะมี crayfish มีเต่าญี่ปุ่นแล้วก็มีปูเสฉวนนะครับอ่าข้างในก็จะมีบอกเทคนิคนะว่ามันเล่นอะไรกันยังไงได้บ้างนะเราไปดูตัวจริงๆกันเลยดีกว่าเรามาดูกาเมล่าน้อยก่อนเลยนะครับไอตัวนี้ดูง่อยสุดแล้วของเซตนี้อ่าโอเคมีอะไรบ้างนี่โอเคอ๋ออ๋อนี่นี่นี่อ่าโอเค <laughs> หางก็มีด้วยโอเคขากับอ๋อโอ้โหข้างหน้านี้แม่งขาสองข้างกับหัวติดกันเลยหดเข้าหดออกพร้อมกันนี่นี่โอเคอันนี้คือลูกเล่นของตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะเอาไว้เล่นแก้เซ็งเฉยๆเนาะเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่ามา number two crayfish อีกแล้วเรามาดูกันว่า crayfish ตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะมันมีลูกเล่นอะไรมาหลอกกูอีกเออดูดิก็ต้องมาต่อเหมือนเดิมแหละเสียบก้ามเสียบหางจบแค่นี้โอ้โหกุ้ง crayfish นะครับย้อมแมวแต่รู้สึกว่าตัวนี้สีจะสวยกว่าเซตเมื่อกี้นะดูดินี่สีมีแรงเงามีสีออกเข้มๆด้วยเทียบเทียบให้ดูกับของเซตเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหสีนี่ลอยเลยเซตแรกนี่ <laughs> ความความสมจริงหายไปไหนวะไอตัวนี้นี่ความสมจริงจะดีกว่านะถ้าพูดถึงอ่ะโอเคเราไปดูตัวสุดท้ายดีกว่าไปถ้าช่วยแวบแวบปูเซชวนมากับกระดองโอ้อะไรหลุดมาวะเนี่ยขาขาโอ้กล้ามกล้ามหลุดมานะครับพี่จะชอบไอตัวนี้เพราะมันมีตัวปูกับกระดองปูเนี่ยมันแยกออกมาจากกันเนี่ยตัวหอยที่เป็นบ้านของปูเนี่ยเราต้องมาเสียบเองนะครับมันจะมาเสียบยังไงวะดูดิมันเป็นเออโอเคอ่ะอ๋อกูต้องไล่ตามแนวใช่ไหมไล่ตามลูปไล่ตามลูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเข้าไปละนี่ เจ๋งว่ะแล้วพอเสียบก้ามมาสุดท้ายเข้าไปก็ถือว่า complete form นะครับก็สวยงามไปอีกแบบนะเออพี่จะชอบตัวนี้ว่ะของเซตเนี่ยชอบที่มันมีตูดวนลูปเนี่ยนะเออเจ๋งนี่มันเหมือนกับของจริงเลยนะครับไม่เหมือนก็คล้ายแหละเนี่ยดูดิโอเคสวยงามนะตัวนี้ผ่านตัวนี้ผ่านตัวนี้ชอบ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  เอาวะมาขนาดนี้แล้วไหนๆก็ไหนๆแถมให้อีกเซตหนึ่งนะครับเซตนี้จะเป็นมีตัวสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเพิ่มเข้ามานะมีกบมีสลาเมนเดอร์แล้วก็มีปูกล้ามดาบนะครับแต่เซตนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีลูกบอลพิเศษอยู่ลูกหนึ่งนะครับมันจะมีลูกกบอยู่สี่ตัวนะอ่าเรามาแกะดูกันดีกว่า จับโปะจับเพละนี่ไงตัวแรกเลยนะครับเป็นฮวกนะครับ <laughs> น่ารักเชียร์ดูหน้ามันแล้วก็หางมันดุกดิกได้นี่เห็นไหมโอ้โหแค่นี้ก็ทำให้กูตื่นเต้นละส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแม่ของมันนะครับเออน่าจะเป็นกบต้นไม้สักอย่างนี่แหละของญี่ปุ่นหรือเปล่าวะอ้าปากได้เห็นไหมอ๋อปาดปาดหรือเปล่าวะไม่รู้ชนิดเหมือนกันนะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเห็นไหมส่วนดูโอของมันนี่ก็จะเป็นโมเดลเดิมนะครับจะมีฮวกกับมีแม่กบมันเหมือนเดิมนะแค่คนละสีนะเนี่ยฮวกเข้มกับฮวกอ่อนอ่านเนี่ยแม่กบเข้มกับแม่กบอ่อนเท่านี้แหละเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวต่อไปนี้แยกชิ้นส่วนบะช่อมาเลยนะครับโอ้โหลายเสือซะสวยเชียวพอซากศพมาประกอบกันแล้วก็กลายเป็นพี่ Giant Salamander ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ Japanese Giant Salamander อ้าปากได้แหว ตัวกับปะนั่นเองและน้องก็จะมีเท้าดุกดุยน่ารักขยับหางได้นะครับเห็นไหม <laughs> ดูน่ารักดีว่ะดูปุ้มปุ้ยดีนะครับให้สามผ่านเลยนะตัวนี้ชอบชอบชอบ มาคราวนี้ตัวสุดท้ายละความหวังของหมู่บ้านเลยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้พี่เยียหยิบเซตนี้มานะครับปูกล้ามดาบอีกแล้วกูชอบปูกล้ามดาบอ่านี่เป็นโมเดลเดิมนะครับเออแต่ว่าคนละสีกับเซตแรกที่พี่เยียรีวิวไปนะแล้วก็ <laughs> กำลังจะพูด balance ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับมันหนักกล้ามส่วนด้วยองค์รวมของตัวนี้แล้วก็ถือว่าผ่านอยู่นะพี่เยียก็โอเคอยู่แหละชอบชอบปูกล้ามดาบมันสวยดีนะครับเห็นไหมอ่านานๆที่เขาจะทำโมเดลปูกล้ามดาบออกมานะเนี่ยนี่เปรียบเทียบสองตัวให้ดูเลยนะครับตัวซ้ายมือคือตัวแรกที่รีวิวไปตัวขวามือก็คือตัวเมื่อกี้แหละนะอ่าเห็นไหมความสวยงามแตกต่างกันนะครับเออไอ้นี่ตัวนี้คือปูเซตสามนะครับเห็นไหมอ่าน่าจะคนละสายพันธุ์กันนะพี่ยังไม่รู้เหมือนกันก็ถือว่าน่าสะสมทั้งสองตัวแหละเนาะเนี่ย
อ่าหมดละไปจัดฉากเข้าพล็อตกันให้หมดแล้วเนาะ